ศาลาใต้ถุน กลางป่าลึกที่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไป มีเรือนไทยเก่าแก่หลังหนึ่ง ตั้งตระหง่านแม้ไม้ผุพังไปบ้าง แต่ยังดูแข็งแรงกว่าที่ควรจะเป็น ที่แปลกคือ ใต้ถุนซึ่งควรจะโล่ง กลับมีศาลาไม้เล็กๆ ถูกสร้างแทรกอยู่ เหมือนเรือนซ้อนในเรือน ไม่มีใครรู้ว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่ออะไร มีชายหนุ่มชื่อวุฒิที่ไม่เชื่อเรื่องผี เขาเป็นคนนอกหมู่บ้านที่เข้ามาทำงานสำรวจป่า พอได้ฟังเรื่องเล่า เขาหัวเราะเยาะคิดว่าเป็นแค่ตำนานหลอกเด็ก จึงตั้งใจจะพิสูจน์ความจริง คืนนั้นเขาเอาไฟฉายเดินลงไปที่ใต้ถุน ปรากฏว่าศาลานั้นดูเหมือนใหม่กว่าส่วนอื่นๆ ของบ้าน ลวดลายไม้ยังคมชัด เหมือนเพิ่งถูกแกะสลัก ทั้งที่ควรจะเก่าโทรมไปนานแล้ว เมื่อก้าวเข้าไป เขารู้สึกได้ถึงอากาศที่เย็นผิดปกติ ทั้งๆ ที่นอกศาลาร้อนอับอ้าว กลิ่นสาบคล้ายซากสัตว์โชยมาเบาๆ แต่กลับไม่มีอะไรอยู่เลย วุฒิเดินเข้าไปกลางศาลา จู่ๆ ไฟฉายก็กระพริบแปลกๆ ก่อนดับวูบลง ในความมืดสนิทนั้น เขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบรอบตัว ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร แต่ยิ่งฟังยิ่งรู้สึกเหมือนมันกำลังเรียกชื่อเขา ทันใดนั้นเขาก็เห็นเงาดำปรากฏรอบตัว ร่างคนจำนวนมากนั่งพับเพียบล้อมวง ทุกคนสวมชุดดำสนิท หน้าไร้ตา มีเพียงปากที่ยิ้มกว้างผิดรูป พวกมันค่อยๆ เงยหน้ามามองตรงมาที่เขา วุฒิถอยหลังด้วยความตกใจ แต่กลับสะดุดบางสิ่งล้มลง เมื่อไฟฉายติดขึ้นอีกครั้ง เขาพบว่ารอบเสาศาลาเต็มไปด้วยศพแห้งที่ถูกมัดเชือกแขวนอยู่เป็นวงกลม ศพเหล่านั้นไม่ได้แขวนเฉยๆ แต่หัวทั้งหมดหันมาจ้องเขาพร้อมกัน วุฒิพยายามวิ่งหนีออกมาได้ แต่ข้อมือเขากลับรู้สึกร้อนแสบเหมือนถูกไฟลวก เมื่อมองลงไป เขาพบว่าแขนมีรอยมือไหม้เกรียมประทับชัดเจน เขาหนีออกจากป่ามาได้ แต่ตั้งแต่นั้นมาทุกคืน วุฒิจะฝันเห็นศาลาใต้ถุนอยู่ตรงหน้า ฝันว่ามีคนชุดดำเหล่านั้นมานั่งล้อมรอบเตียง มองเขาเงียบๆ พร้อมรอยยิ้มบิดเบี้ยว และยิ่งนาน รอยไหม้ที่แขนก็ลามขึ้นเรื่อยๆ ราวกับพวกมันกำลังดึงเขากลับไปที่ศาลา